มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิตในโลกทุกชีวิตยังต้องมีดิ้นรนผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนีพิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน
อัศสัวพี่น้องค่ะ
แม่แม่จ๋า พ่อพ่อเร็ว
ยังบอกเอิ้นพี่น้องยังว่าหนึ่งหัน
พี่น้องจ๋ามื้อนี้อาจเสียงอีหลาอาจสิบ่เต็มที่เด้อจ้าอีหลาเป็นไข้จ้า
เด็กน้อยออกงานหลายพี่น้องค่ะถ้าเป็นผู้ใหญ่คือจังมือข่อยก็ยังไข่เนาะส่วนเด็กน้อยไข่สิว่าถ้าเป็นผู้อื่นนี่มันไห้มันแหย่มันนั่นเหรอได้เดี๋ยวนี้อืม
ตัวลูกว่าจังไดอุ้ยแม่สายพ่อหนูคือบ่ขึ้นมาเนาะ
เอาพ่อหนูก็เป็นวัดนั่นเด้ลูกขอประทานอภัยนะพี่น้องเด้อมือนี้
แม่สา
แต่ลูก
ว่าแม่ได้พอไปกินเหล้าอยู่เต็นท์ของแม่สมยา
ว้า ไปกินแล้วจะได้พ่อไปนอนพักผ่อน
อุ้ยบ่เสือดอก
มันจะรู้สิลองจะแล้ว
ตัวลูกว่าจังไดจึงไล่ไปกินเหล้าทุกวัน ในยามพอนั่งกินกันพ่อตัวลูกคนนี้จังไดเอาพ่อแม็กบังหน้าแม่นบ่หรือเอาไผ่น้อบังใจ ถ้าบ่หรือโตละอายระยะเออพ่อ
ร้องอะไรอ่ะ
หนูขอโทษ
อันอันนี้ไม่ได้ลูกเจ้านะข่อยบ่เกี่ยวนะ
มามาพาลูกลงพาลูกลงพาลูกร้องอหย่างอีสา
เอาข่อยก็ว่าสิลงกันนะลูกเจ้าลอกก่อนเนาะข่อย
พ่อ
ข่อยสิเกียบกับว่าไอ้นี่ในอนาคตเขาดิผู้ใจายค่าตัวข่อย
ผู้ใดสิมาหากินเหล้าอยู่หันบริต่อสุขภาพ
ว้ายอีพ่อก็กินออกใจพ่ออาบเอา
ว้า
อืมเยสาลืมไปเลยเพลงนี้
เพลงไหนลูก
ตัวแฟนว่าจังใด
เออนี่พี่น้องก็อยากฟังก็กำลังดังในติ๊กตอก
ตัวแฟนว่าจังใดจึงลอยมาได้ทุกวัน.